สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งอัปเกรดไฟหน้าเป็น LED BI-LASER B สิบ นะครับ พร้อมวงแหวน บี เอ็ม Style ครับ แล้วก็มี Daylight เป็น ตรงรุ่นของ Ford Ranger นะครับ แล้วก็ Devil Eye ตาแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ารถกัน เปิดไฟครับ นี่ครับ Daylight ครับ เป็นไฟวิ่งนะครับ ไฟหรี่ครับ นี่ครับ ตาแดงครับฉ่ำๆคมๆ พร้อมวงแหวน Devil Eye วงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ไฟต่ำครับ ครับไฟต่ำครับ สูงครับ ครับผม เป็นสูงต่ำในตัวอยู่แล้วนะครับ เรามาดูแสงหน้ารถกัน นี่ครับสูง ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับโอเคครับ สนใจติดตั้งงานดีๆ เนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ